สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวงานชุดสิ้นเดือนให้ชมนะครับ พอดีเมื่อวานประกอบเสร็จค่ำครับ รีวิวไม่ทัน ชุดนี้มี6กระบอกครับ ของใครบ้าง ไปชมรีวิวกันเลยครับผม กระบอกแรกครับเป็นกำคอแกะกันลื่น ท้ายเรียบของคุณยุทธยาครับ เป็นประดู่ทั้งลำนะครับ แกะคอกันลื่นครอบไกสแตนเลสครับ ไกเลสเซฟนก จับท่อสแตนเลส ปีกอลูมิเนียม50เซนนะครับ รางเป็นรางไม้ประดู่ ชมท้ายครับ เป็นไม้เก่านะครับ มีรอยเสี้ยนไม้ดำๆ2เส้น กระบอกที่2เป็นของคุณชมพูนุชนะครับ กำคอท้ายเรียบแกะกันลื่นรางฝังทองเหลืองปีกค้างคาวนะครับ ไม้ประดู่ทั้งลำท้ายครับครอบไกสแตนเลสไกสแตนเลสเซฟนกนะครับ จับท่อสแตนเลส ปีกค้างคาวอลูมิเนียม50เซนนะครับ รางเป็นรางประดู่ฝังทองเหลือง ชมท้ายครับ เป็นไม้ประดู่เก่านะครับ กระบอกที่3เป็นของคุณอดิศักดิ์นะครับ กำคอท้ายเรียบแกะกันลื่น ปีกค้างคาวนะครับ ชมท้ายครับ ท้ายไม้ประดู่นะครับ ครอบไกสแตนเลสไกเลสเซฟนกครับผม จับท่อสแตนเลส ปีกค้างคาว45ครับรางเป็นรางประดู่ รางไม้ ชมท้ายครับ กระบอกที่4เป็นของคุณอ้นนะครับกำคอท้ายเรียบแกะคอกันลื่น ปีกค้างคาว55ครับ ชมท้ายครับ ท้ายประดูนะครับ จับ ไอ้ครอบไกสแตนเลสไกเลสเซฟนกนะครับ จับท่อสแตนเลส ปีกเป็นปีก55รูสไลด์นะครับ ชมท้ายครับ ตัวนี้มีตาเลยนะครับ กระบอกที่5เป็นของคุณอานนท์นะครับกำคอท้ายเรียบแกะคอกันลื่นรางอลูมิเนียมนะครับ ท้ายประดูครับ แกะคอกันลื่นนะครับทำสีดำครอบไกเป็นอลูมิเนียมครับ ไกสแตนเลสเซฟนกครับ จับท่อสแตนเลส ปีกค้างคาว50 เซนนะครับ รางเป็นรางเหลี่ยม เบานะครับมีรู แข็งเบา ชมท้ายครับ ท้ายไม้ประดู่เก่านะครับ กระบอกที่6เป็นกำคอท้ายเรียบแกะคอกันลื่นแต่ไม่ทำสีนะครับ ของคุณ น่าจะเป็นคุณลุงนะครับ พอดีลายเก่าหลุดนะครับถ้าเห็นแล้วก็แอดมาใหม่นะครับเบอร์เดิมครับผม แจ้งลูกค้าไม่ได้ครับ โทรศัพท์ เครื่องเก่าตกน้ำนะครับลายจริงไหมครับเลย สมัครลายใหม่ เห็นคลิปนี้แล้วก็ ติดต่อมาหน่อยนะครับงานเสร็จเรียบร้อยครับรอส่ง ท้ายประดูครับ แกะคอกันลื่นไม่ทำสีนะครับครอบไกสแตนเลสไกเลสเซฟนกครับผม จับท่อสแตนเลส ปีกค้างคาว50ครับ รางประดู จมท้ายครับ ไม้ประดูเก่านะครับ ก็ดีไม่ได้เมมเบอร์ลูกค้าไปด้วย ลายหลุดไปครับแอดมาใหม่ครับใช้เบอร์เดิมครับผม